อย่างที่สองระบบการเงินเขาบอกว่า ให้เราเก็บสะสม ทรัพย์ แล้วแปลงสภาพทรัพย์ให้มีมูลค่าเพิ่ม มีอยู่สองแบบ หนึ่งเราไป ผ่อนผ่อนผ่อนนะ ผ่อนผ่อนซื้อ คอนโดอพาร์ตเมนต์บ้านก็ได้แต่ผมเน้นอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดอย่างเดียว ในใจกลางเมือง ทั้งเป็นที่อยู่อาศัยของเรา หรือไม่ที่อยู่อาศัยของเราก็ได้ เรามีสองทางเลือกเป็นที่อยู่อาศัยของเราแล้วทรัพย์นั้นที่เราผ่อนไป โดยใช้เงิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายไปเถอะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จำไว้นะตัวเลขนะ เมื่อกี้ สี่สิบห้า บวก ยี่สิบห้า อ่ะคิดไป ยี่สิบห้า ก็ได้เป็นเท่าไหร่ละ เจ็ดสิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปซื้อมูลค่าทรัพย์ใหม่ ทรัพย์ใหม่นะ อพาร์ตเมนต์คอนโดเท่านั้นให้อยู่ในใจกลางเมืองให้อยู่ในที่ที่มีชุมชนโดยที่มีคนมาเช่า เราปล่อยเช่าได้นะโอเคปล่อยต่อเดือนเท่าไหร่ก็ว่าไปแล้วแต่คุณ เพื่อให้มูลค่าทรัพย์นั้น สร้างเงินในตัวมัน สร้างเงินในตัวมันนะคุณไปผ่อนเลย ผ่อนเดือนละ แปดพัน เจ็ดพัน สามพัน แล้วแต่ คุณจะอยู่เองก็ได้ไม่อยู่เองก็ได้ถ้าไม่อยู่เองคุณก็ปล่อยต่อปล่อยเช่าต่อ เริ่มต้นจากหนึ่งหลังหนึ่งห้องก่อน คุณก็ได้เงินขึ้นมาจากมูลค่าของมัน ที่คุณไปเพิ่มมูลค่าของทรัพย์ใหม่ คอนโดหนึ่งห้องนอนหนึ่งสตูดิโอแล้วแต่กำลังทรัพย์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปผ่อน ผ่อนจ่าย แล้วคุณก็ปล่อยเช่า ต้องเป็นแหล่งที่มีคนพร้อมที่จะเช่านะ เท่านั้นนะไม่ได้อยู่ดีแบบต้องแพงอย่างเดียวไม่เอาเราเราไม่จำเป็นต้องแพงเราต้องการเพิ่มมูลค่าทรัพย์สิน เราต้องการเพิ่มมูลค่าของเงินที่เรามีรายได้ สวัสดีครับเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกครับยินดีต้อนรับครับทุกคน อ่ะต่อนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราไปผ่อน ซื้อคอนโด เช่นอาจจะเป็นหลังมอชอที่เชียงใหม่ อ่า แถวไหนก็ได้หลังพยัพก็ได้ ที่ไหนก็ได้อะแถวแถวไหนก็ได้อะโรงงานก็ได้แต่ผมเน้นโรงเรียน สถานศึกษาอุดมศึกษาเท่านั้นเพราะอะไรรู้ไหม เด็กเรียนมันเยอะมันเข้าออกตลอดเวลา ปล่อยเช่าเป็นห้องเช่า ปล่อยเช่าเป็นห้องเช่าแล้วเพิ่มมูลค่า เราเพิ่มมูลค่าแล้วนะ เราเพิ่มมูลค่าครั้งที่หนึ่งคือเอาเงิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ไปแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศแล้วคุณจะมีรายได้โดยที่คุณลงทุน หกพัน บาท แล้วเงิน หกพัน บาทมาจากที่คุณกินอาหารแค่มื้อเดียว ไอ้สองมื้อมันเพิ่มมูลค่าเป็น หกพัน ถึง แปดพันเจ็ดร้อย ต่อเดือน มันมากกว่าเงินที่คุณเซฟรายวันรายเดือนรายปีจากธนาคาร แล้วคุณเอาไปเพิ่มมูลค่าด้วยการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศคุณจะมีรายได้สามสิบสตางค์ สามบาทคุณก็จะได้ถึง ต่อหนึ่งปีนะสามสิบสตางค์หนึ่งบาทห้าสิบ สามบาทก็ได้ คุณก็จะมีมูลค่าของเงินกลับมาอยู่แสนสองถึงแสนห้า สูงสุดนี่ก็คือสองแสนห้าแต่ถ้าคุณเรียนกับผมเกินห้าแสน รับรองเพราะว่ามันเป็นไปได้ เพราะผมทำมาแล้ว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างมูลค่าเพิ่มจากเงินสด การเป็นแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศคือการถือเงินสดนะ พร้อมใช้
เขาดูอยู่
อืม
น่ารักไม่พิมพ์อะไรเข้าใจเหรอ
ฮะ
เขาเข้าใจเหรอ
เข้าใจสิ อ่ะ อ่ะอ่ะต่อนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมูลค่าเงินสดของเรา ที่มีอยู่ เพิ่มมูลค่าของมันแล้วถือเงินสดด้วยอย่างที่สองเพิ่มมูลค่าของทรัพย์ ใหม่ให้กับตัวเอง เป็นการเก็บสะสมทรัพย์เพื่ออนาคตให้มีที่อยู่อาศัย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนทุกวันนี้อนาคตสิบปียี่สิบปี ทุกวันนี้นะ คนไม่มีที่อยู่อาศัย คนต้องเช่าแล้วคนจะมีที่อยู่อาศัยน้อยลงโดยเฉพาะคนอยู่ในเมืองใหญ่ วันนี้ถ้าใครดูรายการผมบอกลูกบอกหลานแล้วลองทำดู เขาจะทำงานวันไหนก็ช่างเมื่อไหร่ที่เขามีเงินเดือน ให้เขาลองลงมือทำอย่างนั้น อ่ะเราเพิ่มมูลค่าทรัพย์ให้ทรัพย์ใหม่ให้กับตัวเองผมเน้นคอนโดอพาร์ตเมนต์ หนึ่งห้องนอนอย่าเยอะอย่าใหญ่เพราะผมต้องการให้คุณผู้ชมเป็น คนที่มีรายได้เสริมจากมูลค่าทรัพย์ใหม่ปล่อยเช่า ถ้าเราปล่อยเช่ายังไม่ได้แล้วเราต้องใช้มันเป็นที่อยู่อาศัยของตัวเอง เป็นที่อยู่อาศัยของตัวเอง อ่า เราจ่ายเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้เท่านั้นนะห้ามใช้เงินมากกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือกฎเกณฑ์เลยนะ กฎเกณฑ์ฉะนั้นในอนาคตเราจะมีทรัพย์ใหม่ให้กับตัวเอง แล้วที่สำคัญผมบอกปล่อยเช่าแสดงว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นอีก ครั้งที่หนึ่งคุณผู้ชมได้อะไร ได้มีเงินสดเพิ่มมูลค่าเงินสด ครั้งที่สอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีทรัพย์ใหม่แล้วเพิ่มเงินสดในบัญชี เพราะอะไรเพราะคนเวลาเช่าเขาเอาเงินเข้าบัญชีหรือเราเงินเข้าบัญชีมันมีเงินรายได้หมุนเวียนใส่เข้าไป ว้าว สมมุติเราผ่อนห้าพัน มีคนมาเช่าห้าพันห้าก็ยังดีไหมล่ะ ทรัพย์ใหม่เกิดขึ้นเงินสดเข้ามาแทนที่ตัวเองก็ไม่ต้องไปจ่ายห้าพัน ว้าวสุดยอดแล้วเราลงทุนห้าพันห้าอู้ นี่เขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่าทรัพย์ได้สองเด้ง ได้ทรัพย์ใหม่ก็คือบ้านที่อยู่อาศัยแต่ผมเน้นอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนเท่านั้นเพราะผมต้องการให้คุณผู้ชมปล่อยเช่า แล้วต้องเป็นแหล่งที่มีสถานศึกษาสถานศึกษาต้องเป็นอุดมศึกษาเท่านั้นเพราะเข้าออกเข้าออกนักเรียนมีอยู่เป็นพันๆคนเป็นหมื่นคนอยู่ในมหาลัย เราไม่ได้ปล่อยแพง เราไม่ได้ต้องการปล่อยแพง ถ้าเราฉลาดมากกว่านั้นรู้ไหมทำไง เอาหนึ่งห้องนอนเนี่ยทำเป็นสองห้องนอน แบ่งเป็นสองห้องนอนให้แชร์ห้องกันเขาเรียกว่า เอ่อ share room ว้าว ได้เงินเพิ่มอีก สุดยอด ไม่ผิดกฎหมายด้วยหนึ่งห้องมันอยู่สองคนได้แต่อย่าไปทำเหมือนคนไทยทั่วไปหรือคนต่างประเทศเช่นคนอินเดียนคนจีนแผ่นดินใหญ่คนไทยอยู่หนึ่งห้องอยู่กันสิบคนยี่สิบคนไม่เอานะ เพราะว่านั่นคือคนที่เห็นแก่ตัวใครรู้ไหมเห็นแก่ตัว เจ้าของห้องไงอยากรวยอยากได้เงินเยอะๆอ้าวปากก็บอกว่าอยากช่วยคนให้เขามีที่อยู่อาศัย แต่เอาความแออัดตรงนั้นทำไงหนึ่งห้องนอนมันมีแค่หนึ่งห้องน้ำให้คนนั่งรอสิบคนอยู่ในห้องห้องนอนนั้นแล้วห้องน้ำเหรอ อืม นั่นไม่เรียกว่าช่วยครับ อ่ะเราได้แล้วนะสี่สิบห้าบวกยี่สิบห้ากลายเป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์